สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานเมนูแนะนำของเราวันนี้ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะมีนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนี่มีแตงกวาหัวหอมใหญ่มะเขือเทศนะคะ ค่ะ แล้วก็ซอสนะคะ ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ที่เป็นผลนะคะ อันนี้เราก็ ใส่หมูนะคะ เราใส่หมูนะคะ ผัดแล้วนะคะ แล้วก็มา วัตถุดิบที่มีนะคะ นี่แหละค่ะ ก็จะมีสับปะรดด้วยนะคะ ปะปนกันไปนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ให้รสเข้มข้นเข้มข้นนะคะ รสเข้มข้นอร่อยอร่อยไปเลยนะจ้า นี่นะคะ ของเราก็เป็นเมนูแนะนำวันนี้ก็หนึ่งวัตถุดิบมีหัวหอมใหญ่นะคะ แตงกวานะคะมะเขือเทศนะคะสับปะรดนะคะ เครื่องปรุงรสนะคะ น้ำซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปนะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงรสนะคะ ให้มี เปรี้ยวนิดหวานหน่อยนะคะ ไม่ต้อง เปรี้ยวมากนะคะผัดเปรี้ยวหวานเรานะคะ นี่ก็ใส่มะเขือเทศเป็นผลนี่นะคะ นี่ค่ะ ผัดไปผัดไป นี่ค่ะ ให้ร้อนๆเลยค่ะ เราก็จะมาบอกวิธีทำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เราก็จะเป็นเมนูคลิปสั้นๆนะคะ มาแนะนำนะคะ ว่าวันนี้ เราจะทานอะไรวันนี้เราทานผัดเปรี้ยวหวานค่ะผัดเปรี้ยวหวานอร่อยนะคะ มันก็ใกล้สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ เพราะว่ามันจะเลยนั่นมากนะคะ เสร็จแล้วเราตักใส่จานเลยค่ะ ใส่จานนะคะ จานใหญ่นี่นะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ที่จะเห็นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดนะคะจาน นี่นะคะ เราก็ตักใส่นี้เลยจ้ะ ผัดเปรี้ยวหวาน นี่แบบนี้รสชาติจะอร่อยมากนะคะ กินแล้วแบบรู้สึกโอ้ย ยอดยอดยอด นะคะ นี่เลยจ้าเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเมนูแนะนำของเรานะคะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นคลิปสั้นๆ คลิปแนะนำสั้นๆนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ